สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวข่าวสารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง รวมทั้งข่าวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวข่าวสารมีหยังแหน่ในช่วงนี้นะคะพี่น้อง ข่าวที่บอกว่าเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้บอกว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง เรื่องคายอ้อก็ตอนนี้บอกเลยว่าตะเตรียมทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ แล้วก็ในเร็วๆ วันนี้ก็คือเป็นการสิเปิดกล้องกองถ่ายนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการไปรับบทต่างๆ ของดาราหลักนะคะ ที่จะได้ทำการแสดงนะคะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่ามีจักผู้จักคนเบิ่งแล้วก็บอกว่าเยอะแยะมากมายนะคะ แน่นอนที่สุด หนึ่งในนั้นก็มีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พ่อโจนะคะพี่น้อง สุดยอด อยู่ๆ ก็ตอนนี้อีหล่าน้อยบอกเลยว่ายกระดับ ยกระดับเป็นดาราแล้วพี่น้อง ตอนนี้นะคะพี่น้อง เป็นดาราแบบเต็มตัวนะคะ พร้อมกันนี้เท่าที่เบิ่งนะคะพี่น้อง เอาว่าในวงซะก่อนนะคะ ที่เปิดตัวไปแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะมีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีพ่อโจ แล้วก็มีคุณย่าสุภาพนะคะพี่น้อง แล้วก็มีนางเอกอ๋อมแอ๋ม แล้วก็มีวัดศิวดล พระเอกวัดศิวดลนะคะพี่น้อง เนี่ยหลักๆ นะคะพี่น้อง อยู่ในวงสาวน้อยนะคะ ตอนนี้ที่เปิดตัวไปแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วก็คือยกระดับจากนักร้องศิลปินเป็นดาราภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ต้องบอกฟอร์มยักษ์พร้อมเด้พี่น้อง และแน่นอนที่สุดตอนนี้ยกระดับต่อไปอีก นั่นก็คือบอสโจเป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ตอนนี้นะคะพี่น้องได้มีผู้ร่วมสร้างเพิ่มขึ้นอีกนะคะพี่น้อง นั่นก็คืออีหล่าน้อย พ่อเอกแม่น้อย ยกระดับขึ้นมาเป็นผู้ร่วมสร้างอีกพี่น้อง ผู้อำนวยการสร้าง และที่สำคัญก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วน เป็นผู้ร่วมสร้าง พร้อมกันนี้ก็มีเสี่ยนนท์ ซอบีอีกพี่น้อง บอกเลยว่ายกระดับอีหลีนะคะ ไปๆ มาๆ ต้อง ถือว่าถ้าหนังเรื่องนี้นะ โด่งดังขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง ผู้ร่วมสร้างมีใครบ้าง ล้วนแล้วแต่จะต้องมีลีดออกมา นั่นก็คือมีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มีพ่อโจ มีอีหล่าน้อย แล้วก็มีพ่อนนท์ แล้วก็มีอีกสองคนสองท่านที่เพื่อนร่วมสร้างด้วยกัน ก็คือเพื่อนของบอสโจ ก็คือเสี่ยเล่กับเสี่ยหมูหยองพี่น้อง ถ้าหากว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สำเร็จสมบูรณ์ โอ้ย บอกมาคือจั่งขนลุกพี่น้องเนาะ ขนลุก มันเป็นเรื่องราวที่เฮามองบ่เห็น บ่มีก็อย่าลบหลู่ มองบ่เห็นก็อย่าลบหลู่ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่บอกเลยว่าตระเตรียมกันมาเป็นปีๆนะคะพี่น้อง ประมาณนั้นเลยทีเดียว ตอนนี้ก็คือมีผู้กำกับฝีมือบอกเลยว่าสุดยอดนะคะ แล้วก็ได้ผู้เขียนบทที่มีชื่อเสียงนะคะ อย่างเช่นคุณเอี้ยงนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าเป็นดาราที่บอกว่าได้รับตุ๊กตาทองมาแล้วนะคะ พี่น้อง โอ้ย บอกว่าผ่านทุกเรื่องนะคะ พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นผู้กำกับ ผู้เขียนบทนะคะ พร้อมทั้งดาราสมทบอีกเยอะแยะมากมายนะคะ และที่สำคัญก็คือดาราที่เขามาร่วมสมทบ บางคนบางท่านก็มาจากภาพยนตร์ชื่อดังนะคะ บ่ว่าจะเป็น 700 ล้านนะคะ ภาพยนตร์ดังมาก่อนนะคะ เรื่องราวที่ใกล้เคียงคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าออกแนวประมาณว่าเกี่ยวกับสิ่งที่มองบ่เห็นนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือคายอ้อนั่นเองนะคะ ของเฮานะคะ ของเฮา ต้องบอกว่าของเรา เพราะว่าหยัง เพราะว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รอชมอยู่ และที่สำคัญก็คือ FC ของแต่ละคนแต่ละท่านอีกพี่น้องเอ้ย ทุกวง หมอร้องหมอลำนี่มีทุกวงนะคะพี่น้อง เพิ่นเชิญมาแทบทุกวงเลยนะคะ พี่น้อง บอกว่าโดดเด่นทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ได้ลงให้หลายคนหลายท่านเบิ่งเลย ส่วนข่าวอีกต่อไปนะคะพี่น้อง สรุปข่าวคายอ้อนะคะพี่น้อง ก็คือไปร่วมกันได้วันที่ 11 กับ 12 เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่วัดบางปิ้งนะคะ เพิ่นจะเปิดฟอร์ม เปิดอิหยังล่ะ เอิ้นเปิดกล้องกองถ่ายนะคะพี่น้อง วันที่ 11 อยู่วัดบางปิ้งนะคะพี่น้อง สมุทรสาครนะคะ แล้วบัดนี้สำหรับข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวเรื่องราวของการที่จะเคาท์ดาวน์วันที่ 31 นะคะ ถือว่าเป็นการตั้งกองผ้าป่าเลยนะคะ ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นการคืนกำไรให้กับ FC เลยทีเดียวนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการจับจองบัตรนะคะ จองบัตรแข็งนางก่อนงานนะคะ เพราะว่าหยัง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้จ้างหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยบังเอิญพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็ว่าสิขึ้นบ้านใหม่วันที่ 1 มกราคม ไปๆมาๆก็คือวงสาวน้อยนะคะ ได้มีการยกนะ เอิ้นว่ายกเลิกจากเจ้าภาพพอดีนะคะ ก็เลยเป็นโอกาสเลยพี่น้อง อีหล่าน้อยจ้างมางานเจ้าของ <laughs> มาเป็นว่าตั้งกองผ้าป่าสามัคคีเลยนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็บอกว่าเฮ็ดคือกันล่ะกับตั้งกองกฐิน ถือว่าเป็นเรื่องราวของการตั้งกองผ้าป่าครั้งแรกแห่งปีเลย ถือว่าเปิดศักราชปีใหม่ ฤกษ์งามยามดีครบถ้วนเลยพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะคะ วันที่ 31 เคาท์ดาวน์นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของการสมโภชกองผ้าป่า นะคะ มีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะคะ บอกเลยว่าดังระดับโลกอีหลีสำหรับวงนี้นะคะพี่น้อง เป็นวงของอีหล่าน้อยเอง จ้างเจ้าของเองแสดงเองนะคะพี่น้อง สุดยอดนะคะ และที่สำคัญก็คือเรื่องราวของรายได้นะคะ พี่น้อง ห่าลางคนก็จะจองบัตรนะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วบัตรแข็งบัตรก่อนงานนะคะ ติดต่อไปทางพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งได้เลยนะคะ พี่น้อง 120 คะแนนพร้อมส่งว่าซั่นนะคะ นี่แอดเพนคาดการณ์ว่าบ่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่แม่อยู่ทั้งต่างประเทศ เพราะอีหล่าน้อยเองบอกเลยว่าที่ต่างประเทศก็บ่น้อย ท่านใดที่มาบ่ได้นะคะก็เข้ากลุ่มปิดไปพี่น้อง ถ้าจะเข้ากลุ่มปิดก็ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจโลดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเรื่องราวของรายได้นะคะ พี่น้องที่จะมาร่วมสมทบร่วมกันนะคะ ในงานผ้าป่าในครั้งนี้ ว่าหักค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นแล้วนะคะ ประกาศให้รู้โดยทั่วกัน ทุกอย่างเข้าบัญชี บัญชีเดียวคือบัญชีของพ่อเอกเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็คือรวมไว้เลย เพิ่นเซ็ตศูนย์ไว้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าจะโอนเข้ามาทุกบาททุกสลึงนะคะ เป็นเรื่องราวของการทำบุญล้วนๆนะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะยืนที่ 2 ล้านนะคะ หลักเจ็ด เจ็ดหลัก 2 ล้าน คาดการณ์นะคะพี่น้อง แอดเพนเดานะคะพี่น้อง เอาตามนั้น และที่สำคัญถ้าหากเหลือนะคะ ถ้าหากว่าเหลือจากการใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นแล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นจะนำไปมอบให้กับทางวัด โรงเรียน แล้วก็ทางอนามัย อนามัยของวัด หมู่บ้านหนองคูนั่นแหละพี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่าสุดยอดนะคะพี่น้อง ตรงนี้ถือว่าได้กุศลนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ ตรงนี้พร้อมกันนี้นะคะ ในงานนะคะพี่น้อง ได้ยินว่ามีพลุสวยงาม โอ้ย บอกเลยว่าผู้ใดได้ไปก็บอกว่าอลังการนะคะ ถ้าไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือข่าวแบบโดดเด่นมาก สองข่าวใหญ่นะคะพี่น้อง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เอาตามนั้นนะคะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากบ่ทันกดติดตาม ฝากกดติดตามให้นางช่องนำแน่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะ ส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะพี่น้อง ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ